<laughs> เห็นรอบทิศทาง <laughs> อะไรวะนะไม่เหี้ยคลิกทรงเชงไอ้เหี้ย เยอะเท่ นั่นอะไรอ่ะ African Twin โอ้ย ของแท้ สุดยอดครับ อ๋อสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม โอ้ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ เพราะว่าวันหยุดผม ออกไม่ได้ฝนตก ก็เลยไม่มีคลิปลงเลยอาทิตย์นี้ ก็เลยเอาถือ ซัวไปทำงานแล้วก็ได้คลิปเลยแล้วกัน วันนี้ก็เป็นวันทำงานปกตินะครับทั่วไป เซ็งๆเกลียดไปทำงานนะผมอะ <laughs> อยากแบบว่า ถูกหวยสักที รางวัลที่หนึ่ง สักสองใบก็พอแล้ว แหม หวานเจี๊ยบเลย ก็วันที่ผมหยุดมันฝนตกนะ แล้วก็ ป่วยด้วย หลังจากวันนั้นก็ป่วยเลย ก็ไม่มี กระจิตกระใจจะทำคลิปเลย <laughs> ไม่มีคอนเทนต์อะเข้าใจไหมวันนั้นฝนก็ตก โอ้ยแต่วันนี้ก็ครึ้มนะมันครึ้มทุกวันแหละ ครึ้มทั้งวันอะทุกวันเลยช่วงนี้ จะเข้าหน้าฝนนะครับเหลือหน้าฝนแล้ววะหน้าฝนแล้วเนาะ โอ้ไฟแดง โอ้ยลืมพูดเลยวะ <laughs> โอ้ยเราจะเห็นแสงสว่างแล้วเห็นไหมน่ะไกลๆน่ะ เฮ้ยเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่ง เหมือนอยู่คนละโลกอ่ะเมื่อกี้ ดูดิ <laughs> คนละโลกเลยนะทุกคน โอ้ย บี เอ็ม รุ่นอะไรวะอย่างเท่ สี่ร้อยแปดสิบ ดี สี่แปดศูนย์ ดี อะไรเนี่ย โอเคนะครับผม <laughs> ก็กลับมาสู่สถานการณ์ปกติ เมื่อกี้รถติดนิดหน่อยนะครับผมบวกกับขับรถแปลกๆ อะไรครับเนี่ย ผมเบรกระยะไกลเพราะว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ โอ้ย เฮ้ย หลบดิ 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 นี่แหละสิ่งที่ผมตามหา <laughs> เฮีย เฮ้ยวูนี่ชอบจริงๆ <laughs> อ่า ไปกันเลยน้องๆโย่ โอ้ยมีรถ <laughs> ไปกันต่อทุกคน เออเดี๋ยวเขาเข้ามานะผมรู้ว่าคุณอยากเข้ามา <laughs> เฮ้ย ทางมันโล่งเหรอวะวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะ เฮ้ย แหม ไม่อยากพูดเลย ถ้าถนนโล่งไม่อยากพูดเลยกลัวติดเอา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  <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยรถไฟเหรอ ทุกคนรถไฟ รถไฟสีแดง อะไรครับเนี่ย แล้วทำไมพี่ไม่ไป <laughs> แปลกๆว่ะวันนี้คนขับรถแปลกๆเออ เฮ้ยเขาติดกล้องสามหกศูนย์ว่ะคนนี้ <laughs> เห็นรอบทิศทางอ่ะ <laughs> ติดเป็นเทเลทับบี้เลยเมื่อกี้มีเสาบนหัว <laughs> อะไรวะนะเฮ้ยคิกทรงเชงไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะเหี้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะ อุ้ยวันนี้ก็เจอแต่รถหาอะไรก็ไม่รู้แปลกๆนั่นเลย อันนี้อะไรอ่ะมันเท่อ่ะ เหมือนเลยเนี่ยวินดีเซลอ่ะดอทอ่ะใช่ปะ โอ้ย รถอะไรวะ แล้วผมไม่เซียนเรื่องรถเก่านะทุกคนแต่แม่งเท่มากเลยอ่ะ โอ้ แม่งเฟี้ยวจัดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โหแม่งเท่อะ <laughs> วันนี้กูเจอแต่รถอะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเราก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วเซ็งเลยเอาเซ็งเลย อยากขับนานกว่านี้หน่อย เออรถติด ติดสุดๆ ตรงช่วงนี้มันจะติดไปถึงในเมืองเลยนะ ติดถึงสาทรเลยนะทุกคน มันติดยาวมากอะ ติดข้ามสะพานนะคิดดูดิ โอ้แต่ผมเริ่มปวดหัวแล้วไม่สบาย <laughs> ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับผมยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง ดูทรงละ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ